วันนี้เราจะไปเที่ยวน้ำตก น้ำตกยังวะแก่งหินเพิง
เออแก้ขิงเพิง
ไปกันเลยครับผม ทางเข้ามาก็สิเป็นประมาณนี้ครับพี่น้องบ่ดีปานใดเด้อครับเด้อคอยระมัดระวังเด้อครับเด้อมา ระวังสัตว์ป่าด้วยนะครับ ทิวทัศน์ข้างทางก็สิเป็นประมาณนี้พี่น้องจอดถ่ายรูปจะข้าวก่อน ถ่ายวิดีโอไปนำ งามอีหลีครับผมบรรยากาศยามแลงๆครับผมโอ้ยงามงามงามพี่น้องเอ้ย มาฮอดมาถึงกันแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศร่มรื่นครับเงียบสงบพี่น้อง นี่ครับหลังจากนั้นเขาก็ย่างลงมาตามทางครับผมข้างบนก็มีทางลาดยางนะครับแต่ผมมาย่างกับผมไปทางลัดครับประมาณ ห้าร้อยเมตรก็ถึงน้ำตกแล้ว ดีครับมื้อนี้ ได้เข้าอยู่บ่เสียเที่ยว มาคำนึกว่าสิบ่ได้เข้าแล้วมื้อนี้โอ้ยดีนะแม่แง่นั่นเราอั่นพาเข้ามาครับ ที่แรกพวกผมว่าสิกลับแล้วมันเวลาใกล้สิปิดแล้วนะ เพิ่นบ่ให้เข้าเพิ่นไล่คนออกไปแล้ว แง่นี่พาเข้ามาครับโชคดีมากๆแป๊บเดียวพี่น้องฮอดแล้วครับผมไปย่างลงไปนาง ระวังมืนเด้อล่ะ ตุยรวยลงไปหั่น กินเหล้าใส่น้ำตาลเด้ มาถึงแล้วครับโอ้โหเอ้ยมื่น ระวังมันมื่นได้เหี่ยว อ๋อสวยครับผม โอ้ เย็นสบาย บอกเลยว่ามื้อนี้คุ้มมากๆครับผมค่าบัตรบ่ได้เสียพี่น้องเอ้ยยายเพิ่นพาเข้ามาขอบคุณยายหลายๆเด้อครับเด้อที่พาผมเข้ามาเบิ่งน้ำครับผม ขอบคุณหลายๆครับ สวยอีหลีครับผมพี่น้อง
ธรรมชาติบำบัด
อันนี้ก็เป็นน้ำตกแก่งหินเพิงนะครับเด้ออยู่ปราจีนครับผม มาถึงแล้วจ้าน้ำตกโอ้เย็นสบาย สวยครับสวยสวย สวยจริงๆ โอ้ ผีเสื้อ ผีเสื้อผีเสื้อ งาม ไปเดินทางกลับกันทีนี้ ฮ้อนหมองแล้ว กลับครับผม กลับบ้านกลับบ้านอุ้ยเห็ด เห็ดแดง
เฮ็ดเตียง
อุ้ยพี่น้อง เห็ดแดง โอ้ เก็บเห็ดบ่ห้อง หลังจากนั้นเขาก็ขึ้นมาจากน้ำตกครับเพราะว่ามันค่ำแล้วครับ เตรียมตัวกลับครับผม หลังจากเขาไปเที่ยวน้ำตกมา <laughs> มาแล้วเขากับพ่อบักซีดาน้อยครับผม บักซีดาหรือว่าฝรั่ง นี่ครับ เออได้กินมาเนาะ ใส่มันก็ดู นี่ครับโอ้ยของหายากเลยพี่น้องนี่ มึงบรรยากาศเด้อพุ่น ข้างทางครับผม
อุ้ยถือคุณอ่ะ